ส่วนจุดต่างของ 415 กับ 420 ครับ ให้ดูตรงประกับไอ้ทรงกระดูกหมาเนี่ยครับมันจะเล็กกว่า คือด้านเนี้ยเห็นไหมอันนี้เป็น 420 อันนี้ 415 ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะขาด สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจ๋ายHobbybike ครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องโซ่สเตอร์ครับได้เข้าไปพูดคุยกับเพื่อนๆ กลุ่มขับเวฟนะครับรถเดิมเนี่ยไล่สเตอร์เบอร์อะไรกันดีเพื่อนๆก็แนะนำกันมาว่าหน้า 14 หลัง 34 32 33 เจ้าเวฟ LED ของผมเนี่ยสเต็ปลูกเดิมนะครับไล่สเตอร์ดูพอดีได้สเตอร์มาจากพี่หนึ่งนะครับ1 tuner แกสนับสนุนมาให้เป็นสเตอร์อลูมิเนียมยี่ห้อ MUFAC นะครับเป็นสเตอร์น้ำหนักเบานะครับก็คือได้ไล่เบาไปในตัวและที่สำคัญครับโซ่วันนี้ที่ผมจะเลือกใช้ก็คือเป็นของ Regina โซ่เบอร์ 415 นะครับจะมีความเล็กกว่าโซ่เดิมคือปกติแล้วเนี่ยโซ่เดิมเนี่ยมันจะเป็นเบอร์ 420 ทีเนี้ยเบอร์ 415 เนี่ยมันจะมีขนาดที่เล็กลงมันก็จะทำให้น้ำหนักเบาขึ้นไหลลื่นขึ้นนะครับเป็นการ ไล่เบาแล้วก็ลื่นไปในตัว วันนี้ผมจะเลือกใช้เป็นเบอร์ 34 เดิมๆมันมาอย่างนี้นะแต่อันเนี้ยผมต้องเอาไปกลึงออกเพื่อให้รองรับกับโซ่ที่เล็กลงนะครับแล้วก็พอดีรูมันไม่ตรงรุ่นก็เลยต้องเจาะรูใหม่หน่อย ในส่วนของสเตอร์หน้าผมจะเลือกใช้เป็นสเตอร์เดิมครับวันนี้ อันนี้คือสเตอร์หน้าเดิมๆเลยนะเอาออกจากรถมาแล้วก็ไปกลึงออกนะครับเพื่อให้ใส่โซ่ 415 ได้ สรุปว่าวันนี้ผมจะเลือกใช้เป็นเบอร์ 14 33 เป็นเบอร์ 14 33 นะครับ 415 กับโซ่ Regina นะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่จริงๆยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อแบรนด์อิตาลีนะครับเป็น Made in Italy ด้วยนะอันนี้ครับ Made in Italy นะครับตั้งแต่ปี 1919 ผมยังไม่เกิดเลยเนี่ย ดังมากเลยในพวกรถวิบากรถอะไรเงี้ยครับแต่ในรถเล็กบ้านเราอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่อันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจ โซ่ Regina ตัวนี้เขาจัดราคาโปรพิเศษอยู่ 499 สั่งได้นะครับใน Shopee ก็มีถ้าใครสนใจก็ลองหาซื้อได้ครับไฮไลท์ของเราอยู่ที่โซ่ครับวันนี้แกะกล่องมาก็จะเป็นห่อด้วยกระดาษนะครับ ก็จะเป็นทองสลับดำนะครับแล้วก็เคลือบมาด้วยจาระบีขาว อันนี้เราอาจจะต้องล้างทิ้งหน่อยเขา ให้มาเหนอะมากถอดล้อมาเพื่อเอาสเตอร์หลังออกมานะครับสำหรับสเตอร์เดิมของรถนะครับจะอยู่ที่เบอร์ 36 ฟันนะครับ 420 แล้วก็ของเดิมเนี่ยมันเป็นเหล็กเห็นไหมสนิมก็ขึ้นแล้ว อันนี้จอดแค่แป๊บเดียวนะครับสนิมขึ้นแล้วช่วงนี้หน้าฝนด้วย นี่นะครับ เป็นสเตอร์เดิม ยี่ห้อ RK อันนี้นะครับเป็นสเตอร์เดิมติดรถนะครับเป็นเหล็กเนี่ยสนิมขึ้นแล้วเดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักดูดีกว่าว่ามันต่างกันเยอะไหมอันนี้ของเดิม379 กรัม ของใหม่ที่เราจะใส่นะครับ นี่เป็นไง118 กรัมนะครับหายไป2ขีดกว่าคืออาจจะด้วยความเล็กของมันด้วยแล้วก็วัสดุที่ต่างกันนะครับอันนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยส่วนอันนี้เป็นเหล็ก ก็น้ำหนักก็อาจจะต่างกัน ขนาดก็จะเล็ก ต่างกันนะครับ คือผมไม่มีเบอร์36เนี่ยอย่างอันนี้35ใกล้เคียงกัน35ก็ยังเบากว่าอยู่ดีครับอยู่ที่150กรัม ต่างกันครึ่งหนึ่งครับ เกินครึ่งแต่ว่า คืออลลอยเนี่ย ข้อเสียมันก็คืออาจจะ มีความทนทานที่น้อยกว่า นะครับแต่ถ้าเกิดใช้เกรดดีๆเนี่ย บางทีทนกว่าเหล็กก็มีนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่สเตอร์นะครับเข้ากับดุม นี่ครับก็เรียบร้อยสเตอร์33 ฟัน นี่ครับก็จะมีตัวกิ๊บล็อกโซ่นะครับ โซ่เนี่ยจะมีกิ๊บล็อกอยู่แล้วก็ เอาคีมนะครับ กดนี่แค่นี้ ตัวนี้จะเป็นตัวกิ๊บล็อก นี่ ตัวข้างโซ่มั้งเขาเรียกอะไรไม่รู้อะ แล้วก็ถอดออกมาได้แล้ว ก็จะประกอบตัวล็อกเนี่ยจะประกอบไปด้วย3ชิ้นนะ จากนั้นเราก็ ถอดโซ่มาได้แล้ว โซ่เดิมเป็นของ DD นี่โซ่ DID สเตอร์ RK หลายยี่ห้อดีลองชั่งน้ำหนักดูซิว่าเท่าไหร่ ปึ๊บ672 6ขีดกว่า672นะ อันนี้เราจะไม่ใช้ครับ นี้มาดู โซ่ตัว 4-5 แต่เนี้ยคือยังไม่ได้ตัดความยาวไง คือน้ำหนักมันอาจจะเยอะกว่าครับเพราะข้อมัน130ข้อ ปึ๊บ เนี่ยมันหนักกว่าอยู่แล้วเดี๋ยวเราต้อง ตัดโซ่ให้พอดีก่อนจะได้รู้ว่ามันเบาขึ้นจริงไหม ก็ทำการใส่สเตอร์หน้าครับนี่สเตอร์หน้า เพื่อที่เราจะได้วัด โซ่ใหม่ที่เราซื้อมาเพราะว่ามันไม่ถึง130ข้อหรอกเราจะต้องทำการตัดโซ่นะครับส่วนที่เกินออก ตัวนี้ใส่ประคองไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้ล็อกแน่นสเตอร์หน้าแล้วก็เดี๋ยวเราใส่สเตอร์หลังกัน ก็ประกอบกับเข้าที่เดิมครับ ทีนี้เวลาเราตั้งโซ่ใหม่นะครับควรจะตั้ง ให้ล้อเนี่ยอยู่ตรงประมาณกลางๆหางปลาเพื่อที่ถ้าสมมติว่าโซ่เรายืดเนี่ยเราจะได้ถอยออกไปได้ หรือถ้าเกิดสมมุติว่ามันตึงไปเราก็จะได้ เดินกลับไปข้างหน้าได้ไม่ใช่ว่าโอ้โหตัดเข้ามา เลื่อนล้อซะชิดเลยตัดพอดีปุ๊บกลายเป็นว่าโซ่ตึงใส่ไม่ได้ กะระยะประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราลอง ใส่ วัดความยาวโซ่ โซ่ก็จะเหลืออยู่ประมาณหลายข้ออยู่เหมือนกันทีเนี้ยเวลาตัดโซ่ครับต้องดูจะต้องตัดทีละ2คู่ มันจะต้องเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยครับมันถึงจะใส่ตัวกิฟล็อกได้แต่ถ้าเกิดเป็นอีกด้านหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะมาต่อกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องกะระยะดีๆคืออันนี้ ตัดแล้วตัดเลยนะครับเอามาต่อใหม่ไม่ได้ นี่นะเราตัดข้อนี้ดูก่อนเพื่อที่ว่าเราถอยโซ่มาได้ครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ตัดโซ่นะครับก็คือ จะเป็นตัวกดคือเราจะเอาโซ่เนี่ยมาลองไว้ตรงนี้ เอาข้อต่อโซ่ครับลองไว้ตรงนี้แล้วก็ทำการหมุนเข้าไปมันก็จะกดไอตัวหมุดตรงนี้ครับเงินตรงนี้ก็คือเราจะตัดโซ่ตัวนี้ข้อนี้นะครับเราก็ต้องเอา โซ่อันนี้ให้มันลองอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ให้ตัวเข็มมันเนี่ย แทงเข้าไป ถ้าเกิดโซ่ที่ดีครับมันก็จะแน่นหน่อยถ้าแบบโซ่ถูกๆนะครับกดนิดเดียวหลุดเข้ามาแล้ว แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าตัว พินมันจะหลุดออกมานะครับ เอาออกมาเลย ปึ๊บนี่ ตัวพินมันก็จะหลุดออกมา โซ่ก็จะหลุดออกมาแล้วเป็นส่วนที่เราไม่ได้ใช้ หลังจากที่เราทำการตัดโซ่เสร็จแล้วนะครับอันนี้เราก็จะได้ความยาวที่เราใช้จริงแล้วก็ทำการใส่เข้าไปที่ตัวรถได้เลยครับ จระบีเขาให้มาแบบจุใจมาก คือไม่รู้กลัวขึ้นสนิมเลย ครับแล้วทีนี้นะครับในกล่องก็จะมีตัว ข้อต่อ เหมือนของเดิมนะครับมีข้อต่อมาให้ นี่ ก็จะมี3ชิ้นเหมือนเดิมครับ เอาด้านนี้ใส่ข้างหลังโซ่นะครับ ตัวแผ่นประกบ แล้วก็กิฟล็อกครับ เอาครีม กดเข้าไป แล้วก็ทำการตั้งโซ่ครับ ให้ตึง อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าโซ่ก็จะอยู่ ถอยออกมานะครับเรามีระยะห่างให้ถอยคือถ้าเกิดใครตัดสั้นไปเนี่ย เราจะถอยไม่ได้ครับ โซ่ Regina ตัวนี้นะฮะมันเป็นอยู่ในซีรีส์ Urban ก็คือสามารถใช้ ในชีวิตประจำวันได้ปกติเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยโซ่ 415 เนี่ยข้อมันจะบางครับแต่ตัวนี้พิเศษกว่าตรงที่ว่าประกับด้านข้างเนี่ยนะครับของโซ่ มันจะหนากว่าของเดิมเห็นไหมคือของเดิมเนี่ยบางนิดเดียวเอง แต่อันเนี้ย หนากว่าเท่าตัวได้เลยครับคือความทนทานเนี่ยบอกได้เลยว่าทนทานกว่าของเดิมแน่นอน ส่วนจุดต่างของ 415 กับ 420 ครับให้ดูตรงประกับล็อกด้านข้างเนี่ยนะครับคือ ไอ้ทรงกระดูกหมาเนี่ยครับ มันจะเล็กกว่า คือด้านเนี้ยเห็นไหมอันนี้เป็น 420 อันนี้ 415 คือได้เรื่องความทนทานใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะขาดสำหรับใครที่กลัวว่ามันจะขาดนะครับอันนี้แข็งแรงกว่าของเดิมแน่นอนเพราะว่ามันหนากว่ามาก ในคลิปนี้นะครับผมก็ทำการเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับเป็นเบอร์ตามที่เพื่อนๆแนะนำมาก็คือเป็น 14 33 นะครับแล้วก็ลดขนาดโซ่ลงเป็น 415 เพื่อความเบาแล้วก็ความลื่นไหลของตัวโซ่นะครับก็ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูอีกทีนะครับว่า ความเร็วจะได้เพิ่มจากเดิมไหมก็ยังไงฝากติดตามเพจ Hobbybike แล้วก็ YouTube ให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ